สวัสดีค่ะ สวัสดี วันที่ 19 พฤศจิกายน โอ้ย วันที่ 19 กรกฎาคม 68 เขาขู่เขาป่าค่ะ มื้อนี้ลูกชายบ่ได้มานำเด้อค่ะ ตื่นสวย สาวเจ้ยขี้คร้านถ่า สาวเจ้ยอยากมา แต่ว่ามีหมู่อยู่ ใหญ่ๆ มาอยู่ นัดตะเพ็งยายอาจไว้นำ ไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะ สิหมานปานใด กำลังใจให้สาวเจ้ยแหน่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าป่าที่มันๆ หลายๆ นี่แหละ แต่ก็มีคนเข้ามาล่ะ เมื่อคืนฝนตก ฝนตกป่าเปียก มีคนมาไต่หื้อใดบุ ปกติป่าลอนี่สิ เข้ามาเลยสิเห็นเห็ดเลย ไป ต้องหมานแน่ละ ดอกแรกแหกหมาน ไข่ขาวค่ะ เสียงคนเพิ่นเขี่ยตัวนี้ คาดว่าเหลือตา โอ้ย นี่ สองดอก เขาเจ้ามาไต่มาเยี่ยง เห็ดเมื่อวานหลายแฮงอีหลียอมรับ ป่าแตกเป็นที่เรียบร้อย หมายแตกเป็นที่เรียบร้อย หาโตเหลือหูเหลือตา ดอก
โอ้ เห็ดไข่เหลือง
มองหนามดุดกับก่ายเมื่อวาน นี่ คันบ่หนามก็เลยบ่เหลือ เมื่อวานเพิ่นว่า ขอบคุณเด้อค่ะ ที่จ่งไว้ให้เพิ่นว่า แต่ก็มีคนเขาตอนที่สาวเจ้ยได้ช่วงท้ายๆ คนเขาป่า ไปที่นี่ก็มาเรื่อย ไปที่นี่ก็สิมาไต่แหละ ว่า จังว่าแหละ เมื่อวานนี่เห็ดออกหลายแฮง จนบ่มีแฮงย่างไปบ่สุดหมายว่าซั่นเถาะ บ่มีแฮงย่างไปเอาเห็ดต่อนะ <laughs> คันบ่สั่นก่อนก็คือสิได้หาเห็ดต่ออีกอยู่ ปิดไว้ อันนี้ก็บ่เหลือ มื้อนี้สิได้ไปจักหมายเนาะนี่เนาะ ดอกน้อยๆ ดอกหนึ่งดอกตูม มาผากบายบ่ จังสิเห็ดสิเกิดใหม่ อีกเห็ดไข่เขียวสองดอก มาแล้วทีมงานเขาเกิด ตกตรงลงมา กันใกล้ ช้าแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ว่าสาวเจ้ยค่อยๆ ตั้งขากล้อง เห็ดแหวนกับเห็ดไข่ ปาดตรงมา งามเนาะ ตุ้มอีกดอกหนึ่งพี่น้อง มันกำลังขึ้น อุ้ย สอง ฝาแฝด สอง สาม สาม อุ้ย เอา อี หนูอีกแล้ว หนูหายอีกแล้ว อู้ ดอกหนึ่งอยู่ในหลืบ อันนี้สาวเจยซูม เดี๋ยวสาวเจยสิดุดเข้าไปเก็บ ออกจากบ้านประมาณ 6 โมงกว่า ใส่บาตรแล้ว ก็สายแน่จังว่าแหละ ขาใหญ่ เห็ดไข่เขียวใหญ่ค่ะพี่น้อง ยังมีเหลือตาอยู่ ก่อน น้ำ น้ำ น้ำเกาะหัว น้ำเกาะ น้ำเกาะ โอ้ย คนละครึ่งกับทาก ยาย ได้บ่ โอ้ย เปื่อยละ เหลือตัวเพิ่นเคลียร์ โอ้ย หัวหลุดหัวหล่อน ปกติปลาหล่อนนี่หลาย หลายเบิดนั่นแหละ เกิดใหม่เรื่อย เห็นพ่อดอกบ่ใหญ่ๆ เห็นพ่อดอกบ่ ใหญ่ๆ แล้วก็ได้เห็ดมุนๆ เห็น นี่พ้ออีกแล้วใหญ่ๆ นี่ ปาดขา อุ้ย ปู งามคัก นี่ ตัวนี้เพิ่นเคลียร์ มันหลุด อย่ามาบังเด้อ หน้าใหม่ มันบ่โฟกัสกล้อง แล้ว พอแล้ว ไข่ขาว นี่ รวมเห็ดไข่ขาว แต่โขกเข้าป่ามันก็มีอุปสรรคเป็นธรรมดาแหละ หนาม มดแดง ยุง <laughs> เอาล่ะ นั่น โอ้ย ผู้ใดเหยียบแปะแหละแปะ ปาด บ่ได้แท้ ปิดปุ่มก็บ่มีอีก เห็ดเฮามันก็ถ่าเฮา ต้องมีหลงเหลือถ่าเฮาแหละเนาะ เสียงรถเข้าออก เข้าออก จุ่มนี่นะ คันบานนะ เฮ้ย <laughs> ย่างแต่โทรศัพท์ รับแต่โทรศัพท์สิพ้อเห็ดบ่ยายๆ ตัวนี้มันก็พวมใหญ่จังซี่นะ แบบว่าเพิ่นไต่ออกไปแล้ว มันก็กำลังโผล่จังซี่ อย่างเช่นที่เก็บๆ มาแบบนี้ กำลังดันใบไม้ ดันง่าไม้แห้ง ไม่หลุด คันบ่เอาสาวเจ้ยก็สิบ่ได้ ก็ต้องเอา พอขั่วได้ พอผัดได้ ตัวที่เขาเขี่ยก่อน แต่หัว ขา บอกข่าวเราแจ้งก่อนค่ะพี่น้อง เปิดรับออเดอร์เห็ดหาดแล้วเด้อค่ะ ได้มือละ100-200 กิโลก็เอาจำนี้นะ หลายหลายกว่านั้นก็เห็ดบ่ทันบางเถื่อ นี่แหละ เปิดรับออเดอร์เห็ดหาดแล้ว เป็น รับสื่อไปเห็ดยา ใส่น้อเห็ดหาด สิบอกว่าเห็ดหาดเป็นจังใด คนนี้ก็ยังบ่ทันหูเห็ดหาดสีส้ม ที่เห็ดที่เป็นย่างอะไรค่ะพี่น้อง เห็ดที่เป็นย่างนั่นเวลาสิหาอีหลีบ่พอได้ปีนี้หูซึกว่าเห็ดหาดสิหายาก เห็ดหาดสิหายาก แห้ง ปกติ ปกติสิออก เทือที่สองแล้วนี่ หยัง เฮ้อ เจ้าย่างจังไดจังบ่เห็นเห็ดนี่ค่อยพ่อแล้วนี่ ยายๆย่างห้องกากๆอยู่ ยายๆค่อยพ่อเห็ดงาม นี่ นี่พ่อเห็ดงาม นี่หยังอะ นี่มาเอา นี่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 
ไปเอาจากสัตว์เพื่อนแน่ไว้
เออมาใครแน่อยู่ดอก ให้เจ้าเจยบาปเด้อตัวเป็นเถา
ไหนมันอยู่จังไดดอกเห็ดนี่
นี่นี่อยู่จังสี่
ไหน
นี่
กูก็ย่างมาอยู่ได้หมองนี้นี่
นะ
เออ
นี่เด้นี่
ไหน เห็ดอีหยัง โอ้เห็ดเผิงดังแห
แมนบอ
โอ้บ่แม่นเห็ดกิน เห็ดเบื่อ
<laughs> เฮ็ดสวิง นี่ นี่เห็นบอข่อยได้
อืม
หายเจ้า
นี่เด้กูก็ได้แต่ใบตองกูนี่แหละ
โอ้ยสิหู เหลียวเห็นเฮ็ดติคุยย่างคุยในโทรศัพท์
กูก็แนมนำบากูก็คุยโทรศัพท์นำบา
อะไรยะอากระตาเพ่งย่างไปทางไหนล่ะ
จักผูกเห็นอย่างก็ทับ
ตี เฮ็ดไข่เขียว ก็เจอกับสิย่างเฉพาะบ่องที่เคยย่างเคยได้นี่แหละ แล้วก็มันก็สิเหลือน้อยเหลือตาเพิ่นจังซี่นะ ก็สิมันบ่องที่มันออกคักๆอ่ะมันต้องหลงเหลือตาแหละ มันต้องมีแหละ นั่นเห็นบ่ เห็ดไข่เห็ดฉันเห็ดสะเจ้ยโอ้ฮ่าฮ่าใหญ่ๆ อุ้ยสองดอก ใหญ่ๆลองเห็น แต่ถูกพออีกดอกบ้านอีกอยู่สองดอก แต่พอเราสิย่างเห็นได้จังใด พูด พูด ไข่เขียว ใหญ่ๆ รู้สึกสิว่าสิพออีกแล้ว อีกแล้วดอกตุ้มไหมล่ะ ใส่น้อพี่ดิ โอ้ยตัวขึ้นล่าก็มี นี่ดอกตูม วิใส่สันมีดปาด <laughs> นั่นบงนี้คอยได้หกดอกใหญ่ๆ หกแล้ว หกแล้วก็เจ็ดนี่ โอ้ เจ็ดแล้วก็ฮะล่ะ คือจังว่าเห็นอีกอยู่นะ นี่แปด ภาพ ภาพ นั่นเฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดปวกเฮ็ดหยัง เฮ็ดปวกดอกเดียว งามเนาะ จะปุอยู่ งามเนาะ ไข่เขียวดอกตูม ใหญ่ๆเราก็ย่างผ่านไปบงนี้เอง เออ
ถ้าเห็นพระขี่รถซาเล้ง
โอ้เรา ไปกิจนิมนต์ มาได้เต็มตาแล้ว
ไหน
เจ้ายางพาข่อยไปอะ
นะ
เออ
จักแม่จะบอกนี่เด้กระตาหวางอยู่นี่อัดพ่อคู่นี่เด้ โอ้ยมาเด้อขวนผู้ใดเฮ็ดดอก
ไหเป็นสีจังได
นี่
นั่น นั่นแหละข่อยว่าแล้ว เอ้ามาเยอะขวนมาถึงด้าม
มาเด้อขวน
เอ้าเก็บ
มาถึงขวนมาถึงดาบ มาถึงขวนมาถึงดามได้บ่ได้หอนหัก
เก็บ
เฮ็ดดอกน้อยๆผมแนมเห็นไอ้ผมเลยก่อน
เออซองข่อยว่าแล้วข่อย
ถ้าเกิด เย
ซอ้งกล้องดากสูงสูง
ย กล้องดากสูงอยู่ก็ยานคนทางหลังนำเนาะเฮ้ยเว้ย
กะเลี้ยวเนตีล่ะ บอกว่ากลมซองกลมซอง
มาทางเนาะคู่ หงายหลังไปทางหน้าเฮ็ดจะได้เอ้า
ไม่ต้องกลัว มีเสียมค้ำอยู่ อุ้ย อุ้ยใหญ่ๆแล้วบ่เห็น ใหญ่ๆแล้วยางพาน ปาดกำปั้น กำปั้นเด็กน้อย บ่ได้ภาพนิ่งระยะไกลดอก นี่ ปาด งามแฮง พักกินข้าว ก่อนลุยต่อ เลือกกินข้าวพี่น้อง ตะเพ่งสายเลาะ ยายอาสายเลาะ ยายใหญ่สาย ยายเออตี ยายอาสายหมา ยายใหญ่ป้ายตัวถีบ <laughs> ย่างเตะแต่เห็ด <laughs> โอ้ คักคัก
บ่เห็นเห็ด
กินข้าวเลย ยายอาจย่างนำก้นนำหลังเลยได้ห้าหกดอก
เฮ็ดแต่เห็ดถิ่ม
ยังว่า ดอกเห็ด
ก็ยังคันเห็นมันก็สิได้ว่า มันก็ยังว่าบ่
ยายใหญ่เพิ่นว่า
สามดอก
ผู้ก็เคลียร์อยู่ใดเพิ่นว่า เคลียร์แล้วเคลียร์เห็ดหล่มปะลองงอง หมู่เฮาย่างนำก้นก็ไปเห็นเห็ด กินข้าวแล้ว ย้ายมาป่าที่สองค่ะพี่น้อง ป่าบ้านมงหมาก สิได้หลายปานใด ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นค่ะพี่น้อง รถจอดอ้อมโคกอ้อมป่าอยู่ หมานี่เด้อ เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขา เลี้ยวซ้าย ยายๆ ไปซ้าย ไปซ้ายยังค่อยลงมาทางขวา ทางนี้ก่อน มันก็อยู่ในบ้านก็มีงานขาวดำนะ จะเจอเห็นเลยนี่ สิให้ยายๆ เก็บ เอา เก็บมา หวาน เอา ให้คนละดอก นี่ ให้คนละดอก เออ อันว่า เบิ่งใบไม้ตัวนั้น เบิ่งนั่นละหามี สั่นว่า ซอง กองดากสูงๆ ซอง
ให้ผู้กองหัวกองตัว
เออ นั่นแหละเขาเอิ้นว่ากองโนะกอง แล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็ดไข่ขาว เห็ดไข่โพน นี่ เห็ดไข่โพน โอ้ย ยุงกัดมือ บ่ได้ใส่ถุงมือ กอแดงหนึ่งดอก ก็เป็นสีสัน นี่พอแล้วเห็ดหาด เห็ดหาดเป็นจะไดนี่ หาดเป็นจะสิ นี่แหละ รับออเดอร์เห็ดหาด ยังนี่ เห็ดไข่ ดอกตูม อุ้ย กระหลอกกระแตกินจนบ่ยั่ง โอ้ เห็ดไข่ดอกหนึ่ง นั่น นั่นดิ เนี่ยไปเห็นอยู่
บ่แม่น
อุ้ย เป็นหยังสิบ่แม่น แล้วเขาสิไปลัดถ้าพี่ นั่นแมนบอ แมนอีหลีไข่เขียวเอื้อนะ
ดอกเขียวตัวนี้
เออก็เฮ็ดไข่เขียวก็ยังวะ
วิแล้วแม่งอีหยังล่ะกินขามัน
<laughs> แนมเบิงดอกอื่นนำ เห็ดหำหมอมหำฟาน ไข่เขียวมั้ง อีกแล้ว ไข่เขียวไข่เขียวอุ้ยคู ไข่คู ตัดแต่พอดีเลย นี่เอียง ทำไม ดู โอ้ยจัง โอ้ยว่าแต่เห็ดผึ่ง เห็ดตุปู ก็จะกินได้ นะ
มันต้องเอาเครือใหญ่ๆ
ทำนี้แหละค่ะพี่น้องออกจากป่าแล้วพ่อแล้ว ก็มีแนวที่ต้องไปเห็ดอยู่ ถือว่าได้หลายเติบไผคงใหญ่ๆอะมาว้า อุ้ยแข่งหาบ่งใดกับบ่เห็นเห็ดพูนของใหญ่ๆ <laughs> มาแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้หมานเติบอยู่เดี๋ยวปนตั้ง2-3เทื่อคันสีปนอีหลี ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขายอยู่ได้150ซ้ำนี่ได้พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ คันขายสดได้อยู่